ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าตูม เสนอ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าตูม ตั้งอยู่ตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย ในเขตพื้นที่บริการ สิบ ตำบล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า คน บุคลากร ยี่สิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายพนาบรรจงปรุ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าตูม โดยดำเนินกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน โดยดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น จำนวน สิบ ห้อง คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมคัดเลือกแกนนำห้องเรียนทั้งสี่ฝ่าย จัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกเดือน การบริหารจัดการในสถานศึกษา จัดการสภาพแวดล้อม พร้อมสอดแทรกความรู้ในการเรียนการสอน มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้มีการพัฒนาในด้านต่างๆอย่างสร้างสรรค์ มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา สกร.ระดับอำเภอท่าตูม ได้จัดทำแบบสรุปข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ได้มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า จากการสำรวจคัดกรองนักศึกษา และเยี่ยมบ้านนักศึกษา รายงานการสำรวจการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ มาตรการที่สาม ด้านการรักษา สกร.ระดับอำเภอท่าตูม ได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ สกร.ระดับอำเภอท่าตูม เพื่อให้นักศึกษาได้ปรึกษาหารือปัญหา ใช้ห้องแนะแนว ได้รับความรู้และแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สกร.ระดับอำเภอท่าตูม มีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูล ข่าวสารปัญหายาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร มาตรการที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ สกร.ระดับอำเภอท่าตูม มีนโยบายยุทธศาสตร์ ดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย และร่วมจัดกิจกรรม มีการติดตาม ประเมินผล และรายงานผลดำเนินงาน ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา สกรระดับอำเภอท่าตูม มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับสถานศึกษาในเครือข่าย จำนวน สาม แห่ง ได้แก่ สกรระดับอำเภอโนนนารายณ์ สกรระดับอำเภอรัตนบุรี สกรระดับอำเภอศีขรภูมิ โดยมีการจัดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เยาวชนรุ่นใหม่ ห่างไกลยาเสพติด ระหว่างครูกับครู นักศึกษากับนักศึกษา และจัดตั้งห้องศูนย์การเรียนรู้เพื่อเผยแพร่ให้กับเครือข่าย และร่วมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ นวัตกรรม หรือผลปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice น้ำมันหอมระเหยสมุนไพร ลดบุหรี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักศึกษาให้ลด ละ เลิก การสูบบุหรี่ และให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์ของสมุนไพร และพิษของภัยบุหรี่ กลุ่มเป้าหมายคือ นักศึกษาที่สูบบุหรี่ สกรระดับตำบลทั้ง สิบ แห่ง แห่งละ หนึ่ง คน วิธีการใช้โดยการสูดดม ป้ายที่มือแล้วดม และทาที่ก้นบุหรี่ โดยมีการเก็บสถิติ การใช้น้ำมันหอมระเหยสมุนไพรลดบุหรี่ จำนวน ห้า เดือน ผลปรากฏว่านักศึกษาสูบบุหรี่ลดลงจากความต้องการ และมีการนำไปเผยแพร่ออกบูธประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊ก เป็นต้น